สวัสดีครับวันนี้เฮากะนะครับ เดินทาง มาที่นะครับผม สายตะวันออกนะครับ ผมภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับ ผมจังหวัดปราจีนนะครับ ผมอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ ผม ตัวนี้ครับเลย ไอ้นิคม304มานะครับ กะประมาณจัก10กว่าโลนะครับ แถวเลยระบบไฟมาอีก นะครับ ผมตัวนี้ เดี๋ยวสิถอยเห็นในโฮมกันนะครับ เก่าตัวนี้นะครับ ยันมาบ่มีคันดันนะพี่น้อง เดือดบ่มีไฟบ่มีไฟอยู่ดอก ต่อตรงมันแห้งอยู่ นะครับ เอามาสองเครื่องครับฟอร์ดกับยันมานะครับฟอร์ด ไม่แยกระบบนะโป้ แล้วก็จะเป็น ยันมานะครับเบิ่งกันรถครับแปลกๆนะครับพี่น้องแปลกอีหลีนะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ไม่มีคันดัน นะครับตัวนี้ ยันมาอีหยังนี่ ยันมา51แรงนะครับนิ้วไอ้ แมนยูนะครับเต็มรถหมอกกอกอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ บ่ได้เซาจักเที่ยพี่น้อง <coughs> อื่นยามแลงก็ขึ้นของไป พุ่นล่ะครับทางสารคามทางบ้าน ที่เราเคยเฮ็ดอีกครับ FC เก่าอีกแล้วนะครับแถวๆอำเภอชื่นชมแล้วก็อำเภอบรบือนะครับแถวๆบ้านไอ้หนองผักแวน แล้วก็บ้านหยังบุบ้านหนองโนบ้านหยังบุพี่น้องทางสารคามเฮา นะครับอันนี้จะเป็นสีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ศรีมหาโพธิ์พี่น้อง นะครับศรีมหาโพธิ์ก็ติดกับอู่เฮาหลายครับผม ติดตั้งแต่หลายปีที่แล้วนะครับยันเท่าทุกมื้อนี้เพิ่นก็ยังใช้บริการเฮาอยู่คือเก่านะครับ สำหรับอู่ไพฑูรย์เฮานะครับ ก็ได้ติดทุกมื้อติดตลอดนะครับ เดี๋ยวนี้มันทางนี้เพิ่นกำลังสิถอนกันนะครับเพราะมันเบิดฝนแล้ว สิได้ มาโซนทางนี้หลายครับทางเขาฉกรรจ์ก็ยังมีอยู่ครับเด้อแล้วก็ ทาง อำเภอเมืองสระแก้ว นะครับน่าจะเป็น พุ่นละครับเดือนหน้านะครับ เพราะอีกจักหน่อยก็สิเป็นออกพรรษาบุญกฐินจังซี้ สิได้หยุดมื้อสองมื้ออยู่นะครับ ก็ทยอยส่งให้พี่น้องเฮานะครับ ผมแล้วก็สกลนคร แล้วก็เลาะบ้านก็สิเป็นพวก ไอ้ชุมพวงแล้วก็ <coughs> คอนบุรีนะครับเดี๋ยว เสร็จจากบรบือก็สิไปคอนบุรีต่อเลยครับสองเครื่องกับชุมพวงนะครับ
เรียบร้อยพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับยันมานะครับหาที่เป็นแรงว่ามีคันดันนะครับของแมนยู นะครับพี่น้องอยากติดนะครับถ้าผู้ใดนะครับยังบ่เคยเห็นยันมาบ่มีคันดันนะครับส่วนมากผมสิเฮ็ดคูโบต้าบ่มีคันดันให้พี่น้องเฮานะครับ FC ให้เฮานะครับ คือแต่ว่ามามื้อนี้นะครับเป็นคันแรกนะครับที่ติดยันมาบ่มีคันดันนะครับผม นะครับข้างหน้าติดโล่งเบิดเลยนะครับตัวนี้ นะครับ คันนี้ที่น้ำมันขาดน้อยหนึ่งอยู่ ครับ ครับสำหรับหมองนะครับผม ต้องทำการติดตามนะครับ สูงนะครับผม ตัวนี้บ่มีใบดันนะครับ ไม่มีใบดันไม่มีอะไรเลยนะครับตัวนี้ ไปที่นี่ไปศาลาลำดวนตัวไปทางหลังก็ได้นะพ่อเนาะ
ไปพุ่น
ไปทางเก่าอ่ะ
ไปกระบิน
ไปกระบิน
ไปกระบินแล้วก็ไปแยกขวา แยกขวามันที่ตรงไป
บ่ไกลมันเลียนสี่เลนเนาะง่ายกว่ากัน
ศาลาลำดวนมันอยู่ถนน
เมียนครับมันไปเส้นไปสาแก้ว
เออ
ครับ
ไปถ้าไปเป็นนี่มันที่ มีทางแยกเข้ามาอีก
ครับมันซิกแซกมันเนาะเดี๋ยวมันไปหลงมันเนาะ
ไปทางนี้
นะครับไปทางเก่าก็ได้ไปกระบิน
เออไป
ครับโอเค
แล้วก็ไป แยกขวาแล้วก็เข้าตลาดลำดวนโดด
ครับ โอเคพี่น้องนะครับเดินระบบสายให้สวยงามเพื่อเก่านะครับ ตัวนี้ อันนี้พอแล้วก็เอาผ้า20ผืนนะครับผืน250 บาทนะครับ แล้วก็แนวยกมันนะครับติดได้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้ อันนี้ก็สร้างโดนเติบเลยพี่น้อง <laughs> มันแต่ก่อนรอบก่อนหมดนะพี่น้อง ก็โดนแล้วนะครับเพิ่งได้ ครับมื้อเช้าก็ทางพุ่นล่ะครับ ทางสกลนครนะครับผมวังยางเพิ่นผมมาสั่ง36แรงคันบนนะครับก็ สิ้นเดือนนะครับต้นเดือน สิเก็บงานทางสกลนครนะครับประมาณ5เครื่องได้นะครับ ทั้งชุดขาดทั้งปากตักเพิ่นจะไปเฮ็ดลานมันนะครับน้อยๆว่าซั่นแล้วก็แนวยกมันนะครับส่วนมาก อยู่สกลนครน่าจะประมาณ5เครื่องได้นะครับ5หรือ6เครื่องนะครับต้นเดือนสายสกลนครนะครับ ต้นเดือนแล้วก็สิเก็บสายอุดร สายโคราชสายบุรีรัมย์ แล้วก็สิมีทั้งสระแก้วเขากัน นะครับหลายหม่องนะครับหลายบ่อนทีมงานเฮาไปนะครับ คือทั่วประเทศครับตอนนี้ แล้วก็จะมีสาย อิหยังอีกอะ อุทัยบ่พี่น้อง นะครับ หลายพี่น้องเด้อไปคือเก่านะครับ บ่ช้าก็เร็วนะครับไป อันนี้ก็ มีปากกาให้เราบ่ล่ะ ก็แถมเสื้อคือเก่าพี่น้องเด้อใกล้จับฉลากแล้วนะครับ ปากกาก็มีไว้อยู่ไม่ใช่เหรอ จับฉลากนะครับแจกเพราะ นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็เสื้อเป็นของฝากของต้อนให้ทุกคนนะครับ คันละ2ตัวนะครับผม คันละ2ตัวนะครับสีเขียว นะครับรอบนี้เป็นสีเขียวรอบหน้าบ่รู้ว่าสิเป็นสีใดนะครับอาจจะเป็นสีน้ำเงิน นะครับ ก็ได้นะครับนี่แจกเสื้อพร้อมนะครับ
ชื่อที่อยู่
ครับชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรด้วยพอเด้อ ครับอันนี้เป็นยันมานะครับเด้อยันมาเขาก็ติดได้ไม่มีคันดันนะครับ ครับไปฮอดไปถึง รอบก้อนก็ติดอยู่พุ่นล่ะครับ
อยู่ทางไอ้มันจาทางห้วยเม็กกาฬสินธุ์นะครับ รอบนี้ก็ขึ้นมาปราจีนภาคตะวันออก รอบหน้าก็สิไปพุ่นละครับสารคาม ลูกค้าเก่าเฮาทั้งนั้นล่ะครับผม ถนนเส้น304นี่ก็ติดนำไหล่ทางนี่ว่าแม่นเบิดล่ะครับอู่เฮา ไล่จากพุ่นละ ทางลงวังน้ำเย็นมาเลยนะครับ ทางขึ้นปักธงชัยขึ้นมาเลยนะครับอู่เฮา ติดตลอดนะครับ ติดมา แทบทุกหม่องนะครับผม เห็นทุกหม่องนะครับ ภาคอีสานนี่ไปทั่วประเทศนะครับ ไปทุกจังหวัดภาคอีสานเฮา นะครับ ภาคตะวันออกก็ที่ ส่วนมากก็จะเป็นสระแก้วนะครับ สระแก้วปราจีนนะครับ ส่วนระยองชลบุรีนั่นบ่ทันได้เป็นกระแสคือจั่งใดบ่พี่น้องก็เคยไปดูอยู่นะครับ แต่มาบตาพุดแถว เลยวังจันทน์ไปบ่นะครับ หลายหม่องอยู่ แต่ว่าก็บ่ทันได้ บ่ทันส่วนน้อยนะครับ ส่วนน้อยที่ติดทางนั้นเพราะว่าบ่รู้ว่าเพิ่น ใช้ไอ้แขกทางใดบุพี่น้องนะครับสงสัยเพิ่นมีคนงานหลายอยู่นะครับ เพิ่นก็เลยแบกเอาส่วนมากนะครับทางนั้น โอเคพี่น้องเนาะจังไปพ้อกันคันที่2เลยนะครับ อยู่แถวศาลาลำดวนนะครับผม